สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคน โอ้ยตายละจะเก็บอาการไม่อยู่แล้วจ้า เพราะตอนนี้น้องลิซ่าของเรานั้นออกมายิงปืนกลกันอีกแล้วทุกคนปับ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 ยิงไปถึงหัวใจลิลลี่ทุกคนอย่างแน่นอน เพราะว่ารอบนี้ลงภาพมากกว่า 10 ภาพไปเป็นที่เรียบร้อยรวมถึง IG Story ที่แบบจุกๆ จัดหนักกันไปรอ ซึ่งต้องบอกแต่ละนัดนั้นยิงโดนกลางหัวใจแน่นอนทุกคน เพราะว่ามีแต่ความเซ็กซี่ ความแซ่บความน่ารัก ความสวย ความแบบว่าเปรี้ยวเยี่ยวราดมาก ขอใช้คำนี้เพราะว่าสุดจริงทุกภาพทุกคนแล้วก็ลุคใหม่ด้วย Oh my god เดี๋ยวแอดจะค่อยๆไล่ระดับไปทำความฟินนะจ๊ะ ไม่เอาตามที่น้องลิซ่าลงไปตามไทม์ไลน์นะ แอดขอแบบไล่ระดับไปตามความฟินนะจ๊ะของแอดเองนะทุกคน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะจ๊ะ เรามาเริ่มจากเบาๆกันก่อนที่ IG Story ตัวนี้อีกแล้วที่น้องลิซ่ามีการรีอีกครั้งหนึ่งไปถึง Vogue Korea นะจ๊ะ เป็นการทำงานกันล่าสุดในการถ่ายแฟชั่นร่วมกันในครั้งนี้ ส่วนภาพต่อมาเป็นภาพหลักเลยละกันนะจ๊ะ เป็นภาพแรกที่แอดคิดว่าต้องมาพูดก่อน เพราะทุกคนน่าจะรู้กันบ้างอยู่แล้ว เป็นน้องลิซ่าของเราใส่ฮู้ดสีชมพูในวันที่น้องเนี่ยไลฟ์ครั้งแรกบน IG นั่นเอง เป็นการไล่ไทม์ไลน์ไปเรื่อยๆนะจ๊ะว่าน้องซื้อชาไข่มุกมากินอะไรอย่างนี้ แล้วก็นั่งว่างๆ ก็เลยอยากจะคุยกับแฟนๆสักนิดนึง หลังจากนั้นไปอีกภาพหนึ่งที่แอดเห็นแล้วแบบ oh my gosh โดน damage ความสวยแบบระยะใกล้แบบจิกหัวแอดไปฟาดกับพื้นแล้วนึง เพราะว่าสวยมาก โอ้ตาโต จมูกนิดปากหน่อยปากอิ่มนิดนึงทุกคนพระเจ้า แล้วแบบเคสสีชมพูฟรุ้งฟริ้งนะจ๊ะ ต้องบอกว่าโอ้โห สวยมากระยะใกล้แบบนี้ มีความตุยเย่ไปแล้วอีกหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะ ไม่พอภาพต่อมาเป็นภาพที่น้องลิซ่าของเราไปเที่ยวทะเลแถวบริเวณฮาวายกันอย่างแน่นอนทุกคนใช่ไหมแอดคิดผิดหรือเปล่า แต่ว่าภาพรวมเซตนี้แอดคิดว่าน่าจะเป็นการไปเที่ยวฮาวายแน่นอน อ่ะ ภาพแรกก็เป็นภาพน้องลิซ่านั่งเรือ จากนั้นก็น่าจะไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะจ๊ะ ซึ่งจะเป็นโขดหินใหญ่มาก แล้วก็ข้างบนเป็นคล้ายๆราวจับนู่นนี่นั่น น้องลิซ่าก็ใส่ชุดแบบเซ็กซี่หุ่นดีที่สุด ใครผิวดีกว่านี้บ้างไหม ใครหุ่นดีกว่านี้บ้างไหม เป๊ะมากลูกเหมือนนางแบบไปเดินถ่ายแบบเล่นมากกว่าอะไรอย่างงี้ เออ อุ๊ยลืมไปไหมคะ อ่ะส่วนอีกภาพหนึ่งนี่ มีความทำให้ไม่คิดไม่ได้ เพราะว่าใส่ชุดหวานมาก ทรงผมก็คุ้นๆ แล้วแบบเสื้อสีชมพูกระเป๋ายังหัวใจอีกแก มันจะหวานอะไรขนาดนี้ เอ๊ะ ไม่ใครถ่ายให้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ แอดขอไม่พูดแล้วกันเนอะ เอาเป็นว่าแบบทุกคนก็น่าจะรู้กันว่า F F อะไรประมาณนี้แถวๆนี้แหละ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงคิดถึงนะ แต่ก็ปล่อยผ่านไปก่อน มาที่ภาพต่อมามาเป็นความธรรมชาติมากขึ้นอยู่ท่ามกลางน้ำตก อะไรประมาณนี้ทุกคน ซึ่งไม่รู้ว่าที่ไหน แต่ก็น่าจะฮาวายอยู่ดี เพราะว่าเดี๋ยวภาพต่อไปจะเป็นการบอก แต่ดูภาพนี้ก่อน น้องลิซ่าเอาดอกไม้มาทัดหู มีพวงมาลัยที่แขนแบบน่ารักน่ารัก มีความธรรมชาติมากขึ้นตรงนี้นะจ๊ะ ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของแม่น้ำหรือทะเลของฮาวายที่สวยงามนะทุกคนนะ เพราะว่าภาพต่อมาน้องลิซ่าของเราเนี่ยยังคงใส่ชุดเดิมแล้วก็ผูกผมขึ้นไปนะจ๊ะ แล้วก็ไปซื้อคิตตี้แล้วก็ตัวละครดังๆอื่นๆ ที่อยู่ในแผงหนึ่งนะจ๊ะเป็นพวงกุญแจแต่ว่าคิตตี้เยอะมากแอดก็เลย โฟกัสไปที่น้อง Kitty ก่อนแล้วเขาเขียนคำว่า I love Hawaii นั่นเองจ้า ซึ่งแน่นอนว่า Kitty เตรียมตัวโดนบุกแน่นอน แล้วก็ตัวละครอื่นๆ ชื่อดังอีกมากมายที่อยู่ใน shelf เดียวกันด้วยนั่นเองนะจ๊ะแม่น้องลิซ่าเนี่ยต้องมีของเล่นตลอดเวลาลาบูบูนู่นนี่นั่นหรืออะไรต่างๆ ไม่ขาดมือกันเลยทีเดียวนะ และแต่ละตัวนี้น่ารักน่าชังมากๆ เป็นคน taste ดีที่สุด ส่วน moment ต่อมาก็น่าจะเป็นอีกวันหนึ่งแล้วไปแอดก็ไม่ค่อยมั่นใจ แต่ว่าไปหาน้องแมวนะจ๊ะตามภาษาทาสแมวตัวแม่ตัวมัมคนหนึ่งที่บ้านก็มีอยู่แล้วหลายแอลนะจ๊ะมาที่นี่เนี่ยก็คงจะเจอแมวอีกเยอะ ซึ่งเดาว่าน่าจะเป็นคาเฟ่แมวหรือเปล่าทุกคน แต่หมวกของเต้าลิสนั้นเป็นหมวกอันเดิมแน่นอนนะจ๊ะซึ่งน่าจะยังคงใส่แบบที่ฮาวายเป็นหลักเนาะแล้วก็ต้องบอกว่าน้องแมวโคตรน่ารักมากๆ แล้วก็โคตรอิจฉาน้องแมวแล้วหนึ่ง เป็นใครบ้างที่จะอิจฉาแมวเหมือนแอด <laughs> โอ้โห ได้กินอาหารจากมือนะจ๊ะ มือที่สวยงามเรียวๆแบบนี้ เออ แก อ่ะเรามาที่ภาพแซ่บมากขึ้นดีกว่า พอน้องลิซ่าของเราใส่ชุดแบบชุดว่ายน้ำหรือเปล่าแอดก็ไม่มั่นใจมันเป็นชุดแบบว่าลายลูกไม้เป็นอะไรแบบเนี้ยแต่ว่ามีความแบบสัดส่วนเป๊ะปังแล้วข้างหลังคือแก้มก้นฟาดหน้าเราอีกแล้วทุกคน <laughs> โอ้ยขอนิดนึงขอพูดนิดนึงเพราะว่ามันไม่ได้จริงๆมันเตะตาทุกคนแต่ว่าสิ่งที่เตะตากว่านั้นก็คือน้องลิซ่าของเราเลือกวิวมาโคตรปังมากเป็นวิวที่แบบว่าพระอาทิตย์กำลังตกดินหรือขึ้นก็ไม่รู้นะจ๊ะไม่มั่นใจแต่ทีนี้มันเป็นอะไรที่แบบ ดูแบบสวยงามมีแอนิเมชันในตัวคือน้องลิซ่าจะถ่ายรูปมีความภาพเคลื่อนไหวอะไรอย่างเงี้ยผมสวายเชือกที่เอวอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นคนที่แบบสุดยอดมากในการถ่ายรูปรอบนี้นะจ๊ะรวมไปถึงวิดีโอตัวที่แซ่บที่สุดไปฟังบรรยากาศเสียงลมแล้วก็น้องลิซ่าหมุนตัวกันสักนิดนึงนะจ๊ะต้องบอกว่าเห็นแล้วหัวใจหวิวจัดเลย เป็นไงใครไม่เชื่อแอดเชื่อจ้า นางฟ้าตกสวรรค์มีอยู่จริงนะจ๊ะก็น้องลิซ่าของเรานั่นไงทุกคน <laughs> นางฟ้าที่มาประทานพรแอดนะจ๊ะ อ่ะทุกคนด้วยก็ได้อาลิลี่ทุกคนด้วยเดี๋ยวมีคนบอกว่าไม่ใช่แอดคนเดียวนะแอดไปต่อแถวดาวพลูโตก่อนอะไรเงี้ยเดี๋ยวก่อนนะใจเย็นๆทุกคน <laughs> อ่ะส่วนอันต่อมาเป็นภาพที่น้องลิซ่าเนี่ยเริ่ม up เกี่ยวกับการเปลี่ยนสีผมทรงใหม่แล้วก็ชุดโคตรแซ่บมากๆคือเป็นคนที่ไม่ต้องแต่งตัวโป๊อะคือใส่แค่แบบ hood กับเสื้อสายเดี่ยวสีแดงนะจ๊ะก็เซ็กซี่มากแล้วทุกคน inner attitude น้องไงแล้วก็การแต่งหน้า makeup ขนตาฟาดไปในหนึ่งกลุ่มปากอิ่มฟูนะจ๊ะแล้วก็สีผม ginger ใช่ปะ <laughs> มีคนเคยบอกแอดเคยอ่านสีนี้ผิดไงจำได้นะแล้วก็ทรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นทรงแบบหน้าม้าแต่ว่ามีความ wolf cut นิดๆมีความแบบเขาเรียกว่าอะไร chill out มีความฮอลลีวูดมีความนู่นนี่นั่นแล้วแบบแซ่บมาก inner attitude นั่นเองนะจ๊ะต้องบอกว่าภาพเซตนี้นี่จุใจกันไหมทุกคนจุมากทุกคนปล่อยทีนึงปล่อยเป็นปืนกลแบบนี้สิจ๊ะรออะไรนะจ๊ะแฟนๆลิลลี่นี่แบบตายสงบศพสีชมพูไปแล้วหนึ่งรวมถึงแอดนะจ๊ะอะแต่ว่าไหนๆก็มาทั้งทีเราจะมาหวีดความสวยงามความเซ็กซี่ความแซ่บของน้องลิซ่าที่ต้องท่องกับตัวเองไว้ว่าลูกสาวเราโตเป็นสาวแล้วลูกสาวเราโตเป็นสาวแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็มาดูสถิติกันสักเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะเพราะว่าความฮิตของ New Woman นั้นก็ยังไม่หมดแค่นั้นเพราะว่าเป็น viral top song Spotify นะจ๊ะในอันดับที่ 21 ล่าสุดแล้วก็ไปติดอีกหลายๆประเทศทั่วโลกรวมถึง USA ในอันดับที่ 15 ด้วยนั่นเองนะจ๊ะ อุ๊ยเมกายังติดอยู่เลยอ่ะ พูดลอยๆ <laughs> ส่วนอีกอันดับหนึ่งเป็น Daily Top Song จ้าก็จะมารายงานกันด้วยนะ เพราะไหนๆก็มาทั้งทีเนาะในส่วนของ Spotify รายวันก็น้องลิซ่าอยู่ในอันดับที่ 23 ทั่วโลกนั่นเองจ้าปอบมา อุ๊ย <laughs> ไม่รู้สินะ อันนี้ก็คือคำตอบให้กับเมนนั้นแหละอ่ะเป็นว่าตอบสวยๆแค่นี้ แล้วก็อย่าลืมไปโหวต VMA ไม่ให้ขาดมือด้วยนะจ๊ะ ไม่อย่างนั้นน้องลิซ่าของเราจะกลายร่างเป็นน้องคนนี้นะจ๊ะ ที่เขามี fan-made ทำขึ้นมาน่ารักมากทุกคน แล้วก็ขำตรงคำพูดว่าโหวตลิซ่า or I kill you <laughs> ถ้าโหวตลิซ่าหรือจะให้ฉัน kill คุณคะอะไรแบบนี้นะจ๊ะอ่ะก็เอาภาพหุ่นดุ้งๆแซ่บๆยั่วๆมาฝากกันแล้ว ยังไงก็อย่าลืมไปโหวต VMA กันเยอะๆด้วยนะจ๊ะ ยังไงคลิปนี้ขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีจ้า